เราอาจเคยได้ยินมาว่าจะต้องบำเพ็ญทานบารมีเป็นหนักหนา เราจึงจะได้ไปเสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ได้ แต่แท้จริงแล้วเพียงปฏิบัติตนในศีลห้าอันได้แก่ ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี หมายถึงการละเว้นจากการฆ่าชีวิตสัตว์ทุกชนิด ศีลข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณี หมายถึงการละเว้นจากการลักทรัพย์หรือทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี หมายถึงการละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม การประพฤติผิดลูกผิดเมียคนอื่น มีกิ๊ก มีชู้ก็ไม่ควร ยกเว้นแต่จะมีการแต่งงาน หรือมีการรับรู้รับเห็นจากผู้ปกครองของทั้งสองฝ่าย ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณี หมายถึงการละเว้นจากการพูดปดมดเท็จ พูดจาโกหก พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย ศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี หมายถึง การละเว้นจากการดื่มสุราเมรัย ตลอดจนเครื่องดองของมึนเมาทุกชนิด เรื่องนี้หลวงปู่คำคณิงได้เล่าไว้ขณะที่หลวงปู่ได้ท่องเมืองนรก ท่านเห็นและได้สอบถามจากพระยายมโดยตรง โดยมีเนื้อความดังต่อไปนี้ ความชั่วร้ายทั้งหลาย จ่ายมบาลอธิบายให้หลวงปู่คำคณิงฟัง ศีลห้าสู่สวรรค์ หลวงปู่คำคณิงท่องเที่ยวต่อไปถึงทางแยกแห่งหนึ่ง จ่ายมบาลบอกว่า ตรงนี้เป็นชุมทางไปสู่สวรรค์ชั้นต่างๆ เส้นทางเป็นสายรุ้งพุ่งจากพื้น เป็นวงโค้งขึ้นไปในอากาศนั้น เป็นเส้นทางสำหรับผู้เจริญวิปัสสนา ได้บรรลุธรรมขั้นโสดาบัน เมื่อตายแล้วต้องขึ้นเส้นทางนี้ไปสู่สวรรค์เบื้องสูง สำหรับอริยบุคคลชั้นโสดาบันที่เป็นอู่ทอง อู่แก้ว คล้ายบุษบก มีสายชักขึ้นและชักลงจากพื้นดินไปในอากาศนั้น เป็นอู่ยนต์สำหรับผู้ที่จะไปสวรรค์ตามกำลังบุญวาสนาที่สร้างไว้สมัยเป็นมนุษย์นั่นเอง อู่ทองอู่แก้วอันสวยงามรุ่งเรืองนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง รับมีผู้วาสนาขึ้นสู่สวรรค์อยู่ตลอดเวลา แสดงว่าแม้จะมีคนบาปหนาตกนรกมากจนมืดฟ้ามัวดิน ขณะเดียวกันก็มีคนดีๆขึ้นสวรรค์มากเหมือนกัน นอกจากอู่ทองคำอู่แก้วบุษบกแล้ว ยังมีบันไดเงินบันไดทองและบันไดแก้ว แพรวพรายทอดขึ้นไปสู่ท้องฟ้าไปสวงสวรรค์ เมื่อคนขึ้นไปแล้ว บันไดวิเศษเหล่านี้ก็จะถอยเลื่อนขึ้นไปจนสุดสายตา จ่ายมบาลบอกว่า ผู้ที่จะขึ้นสวรรค์ได้ต้องตั้งอกตั้งใจ ถือศีลห้าเคร่งครัดเป็นอย่างน้อย มีจิตมั่นคงในพระรัตนตรัยไม่คลอนแคลน มีใจบุญสุนทานเมตตาต่อผู้อื่น ผู้คนผู้มีบุญวาสนาที่กำลังรอขึ้นสวรรค์ มีทั้งหญิงและชาย เป็นเด็กเล็กก็มี หนุ่มสาวก็มี คนเฒ่าคนแก่ก็มี คนเหล่านี้มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อิ่มเอิบเบิกบานสดใส แต่งกายสวยงามประณีต มีรัศมีออกจากกายรุ่งเรืองคล้ายหิ่งห้อยตัวใหญ่ พวกเขาล้วนได้ผ่านการพิพากษาตัดสินมาจากศาลาพันห้องแล้ว จึงมีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าได้ เพื่อได้รับการมีอินทรีย์สวยงามผ่องใส หลวงปู่คำคณิงหยุดมองดูอย่างตะลึงตะลาน เพราะเส้นทางขึ้นสู่สวรรค์นั้น สวยงามอัศจรรย์สุดที่จะพรรณนา เห็นเป็นเส้นแสงสีต่างๆ เป็นเส้นโค้ง สวยงามยิ่งกว่าสายรุ้ง หลวงปู่อดแปลกใจไม่ได้ว่า ในขณะที่ดวงวิญญาณของมนุษย์ทั้งหลาย หลั่งไหลไปเมืองนรกนั้น ในเวลาเดียวกันก็มีดวงวิญญาณของมนุษย์ที่ทำดี มีบุญญาธิการ หลั่งไหลไปสู่สวงสวรรค์มากเหมือนกัน แต่เทียบดูแล้ว คนไปสวรรค์มีอยู่น้อยมาก ส่วนคนที่ไปนรกนั้นมีมากกว่า จ่ายมบาลบอกว่า ผู้ที่จะขึ้นสวรรค์ต้องยึดถือมั่นคงในการกระทำดี สวามิภักดิ์ต่อศาสนาที่ตนนับถืออย่างแน่นแฟ้น ถ้าเป็นพุทธศาสนิกชนจะต้องมีจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปด มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ มีจิตใจนุ่มนวล งดงาม ยึดมั่นเคารพในพระรัตนตรัยจริงๆ จึงจะได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นอมรอย่างแน่นอน ศีลห้า มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คนในสังคมเบียดเบียนกัน อันที่จริงแล้วไม่มีใครอยากให้ผู้อื่นมาทำร้ายร่างกายตนหรือฆ่าตน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของศีลข้อที่หนึ่ง ห้ามมิให้ฆ่าสัตว์รวมถึงคนด้วย อันหมายถึงการฆ่าโดยมีการไตร่ตรองวางแผนไว้ก่อน และจงใจที่จะฆ่า หาอาวุธที่จะใช้ประหาร และลงมือด้วยใจอำมหิต เป็นเหตุให้คนหรือสัตว์นั้นถึงแก่ความตาย การกระทำดังกล่าวจะส่งผลให้ผู้ฆ่ามีอายุสั้น ทรัพย์สมบัติที่แต่ละคนนำมาเลี้ยงดูชีวิตนั้น หามาด้วยความเหนื่อยยาก จึงไม่ต้องการให้ใครมาโกง ลักขโมย หรือมาทำลายทรัพย์สินของเรา ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของศีลข้อสอง ห้ามมิให้ลักทรัพย์ อันมีความหมายรวมถึงการฉ้อโกง คอร์รัปชัน หลอกลวงเอาทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของตน ไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็ตาม เมื่อเจ้าของเขาไม่ยินดีที่จะให้ ก็ถือเป็นการเบียดเบียนให้เจ้าของทรัพย์ได้รับความเดือดร้อนทั้งสิ้น วิบากกรรมจากการผิดศีลดังกล่าว ส่งผลให้ทรัพย์ของตนวิบัติไปด้วยประการต่างๆ เช่น ถูกเขาโกง ถูกผู้ร้ายมาปล้นหรือลักขโมย ถูกไฟไหม้ เป็นต้น การมีคู่ครอง เราต่างก็มีการปรารถนาที่จะให้ชีวิตคู่ของเราดำเนินไปด้วยความราบรื่นยืนยาว เพื่อสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง ไม่ต้องการให้ใครมาล่วงละเมิดทางเพศในคู่ครองของตน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของศีลข้อสาม ห้ามมิให้ประพฤติผิดทางกาม ล่วงละเมิดทางเพศในคู่ครองของผู้อื่น วิบากกรรมจากการผิดศีลข้อนี้ อาจทำให้ถูกเขาข่มขืน เป็นคนสัมสอนทางเพศ เป็นคนขายบริการทางเพศ คู่ครองนอกใจ มีจิตใจวิปริตทางเพศ มนุษย์เราต่างไม่ต้องการให้ใครมาโกหกหลอกลวง ใส่ร้าย ตลอดจนใช้วาจาประทุษร้ายทำลาย ให้ได้รับความเสียหาย ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของศีลข้อสี่ ห้ามมิให้กล่าวคำเท็จ พูดโกหก วิบากกรรมจากการผิดศีลข้อนี้จะถูกผู้อื่นโกหก หลอกลวง ใส่ร้ายป้ายสี ด่าทอเสียดสี ทำให้ได้รับความทุกข์ใจ นอกจากนี้ยังส่งผลให้คำพูดของเราไม่ได้รับความเชื่อถืออีกด้วย การเสพสุราและสิ่งเสพติดให้โทษ เป็นเหตุให้ผู้เสพขาดสติตั้งอยู่ในความประมาท ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ นำไปสู่การทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายและทรัพย์สิน นอกจากนี้ผู้ติดยาเสพติดมักจะมีพฤติกรรมลักขโมยชิงทรัพย์ของผู้อื่น ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของศีลข้อห้า ห้ามมิให้เสพสุรายาเสพติดให้โทษ วิบากกรรมของการผิดศีลข้อนี้ ทำให้เป็นผู้ที่มีปัญญาทึบ ขาดสติ มีสุขภาพไม่ดี เป็นโรคร้ายแรงที่รักษายาก ได้รับความทุกข์ทรมาน